ย้อนกลับไปในยุคที่เสียงโมเด็มยังคงก้องกังวาน และร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่คือแหล่งรวมพลของเหล่าเกมเมอร์ มีเกมออนไลน์หนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น และกลายเป็นตำนานที่ผู้เล่นชาวไทยจะไม่มีวันลืม นี่คือเรื่องราวของ Ragnarok Online Ragnarok Online พัฒนาโดยบริษัท Gravity จากประเทศเกาหลีใต้ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังงะ หรือมันฮวาชื่อดังในชื่อเดียวกัน ผลงานของนักเขียนอีมยองจิน ที่นำเสนอโลกแฟนตาซีที่ผสมผสานตำนานเทพนอร์สเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เกมได้เปิดทดสอบครั้งแรกในเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2001 ก่อนจะเปิดบริการอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม ปี 2002 ด้วยกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์ผสมผสานระหว่างฉาก 3 มิติ และตัวละคร 2 มิติที่น่ารักสดใส พร้อมกับระบบอาชีพที่หลากหลาย และสังคมในเกมที่เปิดกว้างทำให้ Ragnarok Online ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายอย่างรวดเร็ว ในที่สุดกระแสความแรงของ Ragnarok Online ก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยประมาณปี 2003 และกลายเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในวงการเกมไทยทันที คำว่าไปเก็บเลเวล ไปล่าบอส หรือ guild war กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของวัยรุ่นยุคนั้นไปโดยปริยาย มิตรภาพและความทรงจำมากมายได้ถูกสร้างขึ้นในโลกของรุนมิดการ์ด ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกันในเมือง Prontera การฝ่าฟันใน dungeon หรือสงครามชิงความเป็นหนึ่งที่ดุเดือดใน War of Emperium สิ่งเหล่านี้ได้หล่อหลอมให้ Ragnarok Online เป็นมากกว่าแค่เกม แต่คือบ้านหลังที่สองของใครหลายคน แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปี มีเกมใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย แต่ตำนานของ Ragnarok Online ก็ไม่เคยจางหายไปไหน การกลับมาเปิดบริการใหม่ในหลากหลายเวอร์ชั่น ทั้งบน PC และมือถืออย่าง Ragnarok M Eternal Love หรือเวอร์ชั่นล่าสุดต่างๆ ยังคงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเสมอ Ragnarok Online จึงไม่ใช่แค่เกมที่ประสบความสำเร็จ แต่เป็นหมุดหมายสำคัญทางวัฒนธรรมที่พิสูจน์แล้วว่า โลกแห่งจินตนาการ มิตรภาพ และการผจญภัยจะยังคงอยู่ในความทรงจำของเกมเมอร์ชาวไทย ตลอดไป